ท้อไหมอะทำมาหลายธุรกิจแล้วอะ
ไม่รู้จะพูดยังไงท้อแบบ ไม่ไม่กล้าจะออกออกเจอคนอ่ะ
เออ โอ้โหแบบเก็บตัวเริ่มเก็บตัว
เริ่มเก็บตัวเลย
เริ่มแบบเขาเรียกเหมือนกำลังใจก็หมดด้วยเนาะ
คือเขามองว่าคนผมเนี่ยเขามองว่าผมเนี่ยไม่มีน้ำยา
สวัสดีครับ ผมติ๊กกี้ต้นขับนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Talk and Share นะครับของ Tikky Digital Club เนาะซึ่งหลายๆคนทราบแล้วว่าช่วง Talk and Share เนี่ยจะเป็นช่วงที่เราคุยกันเรื่องของแนวคิดนะครับการทำธุรกิจออนไลน์รวมไปถึงความพยายามความอดทนหรือว่า secret ต่างๆในรูปแบบของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับมี special guest ของผมหนึ่งคนเนาะที่จะมาพูดคุยในวันนี้ต้องบอกเลยว่าคนนี้เนี่ยจากชีวิตที่กดดันตัวเองนะครับจากชีวิตที่เคยดูถูกตัวเองจนมาประสบความสำเร็จนะครับทำธุรกิจได้ยอดขายมูลค่าถึงเจ็ดหลักเลยทีเดียวเดี๋ยวเรามาดูสิครับว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไรเขาทำธุรกิจอะไรและเขามีแนวคิดอย่างไรในการทำธุรกิจและการใช้ชีวิตครับวันนี้นะครับผมนัดเขาไว้ที่ The Rabbit's Grove นะครับเดี๋ยวเราไปเจอเขากันเลยดีกว่าครับตามผมมาเลยครับ ตอนนี้นั่งอยู่กับอดัมแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักอดัมก่อนจริงๆแล้ว ชื่อเล่นชื่อจริงเป็นใครมาจากไหน
ผมชื่อจริงเนี่ยชื่ออาดัมเลาะแหม่งเพื่อนๆก็เรียกว่าอาดัมตามเต็มเต็มแค่
อดัมเลย
อาดัมไปเลยนะฮะ
อ๋อโอเคอดัมเนี่ยเรียนจบอะไรมา
ที่จริงผมก็เรียน ทางครูนะที่จริงอ่ะไม่ใช่ทางธุรกิจหรอก
โอ้จบครูมาเหรอ
ใช่ใช่เพราะก่อนหน้านี้ก็อยากจะเป็นครูแหละแต่ระหว่างที่สอนเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากจะอยากให้ครอบครัวอนาคตมัน
โอเค อ่า อืมดีขึ้นใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเสร็จปั๊บเราเป็นครูอยู่กี่ปีแล้วเราไปทำอะไรต่อ
ดีดีขึ้นนะ ระหว่างเรียนครูก็ได้แต่งงานครอบครัวของแฟนเนี่ยแกมีธุรกิจส่วนตัวของเขาประสบความสำเร็จระดับหนึ่งแล้วแหละเกิดความคิดอยากจะให้สำเร็จเหมือนเขาบ้างนะอยากให้ครอบครัวผมเองเนี่ยสบาย
อ่า อืม อืม
เพราะว่าดูจากรายได้จากการเป็นครูเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่พอพอตัดสินใจจะทำธุรกิจนะ
อ่า
เริ่มแรกเลยไปเจอน้ำปั่น น้ำปั่นแตงโมจำได้ว่าตอนนั้นที่ตลาดตลาดรถไฟที่กรุงเทพนี่แหละมีเจ้าหนึ่งจำไม่ได้แล้วแตงโมในลูกจำได้ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ที่เสิร์ฟพร้อมลูก
อ่าที่ว่า มีแตงโมแล้วก็ปั่นเปิดฝาแล้วก็ปั่นข้างในอ่าโอเค
ใส่ลูก ก็ทำมันนั่นแหละ
โอเค
ทำขายก็โอ้ยอดยอดยอดดีขายได้วันละหมื่นอ่ะช่วงนั้นแต่ต้นทุนอ่ะ
โอ้ อ๋อต้นทุนมันสูงเหมือนกันเพราะกำไรเราอาจจะไม่เยอะหรือว่ามาร์จิ้นเราอาจจะไม่เยอะมาก
<laughs> สูงสูง ใช่ใช่ ทำไปประมาณไม่ถึงสามเดือน
ครับ
เริ่มเริ่มหาวัตถุดิบไม่ได้ เพราะตอนนั้นวัตถุดิบก็คือเปลือกแตงโมต้องใช้ไซส์เล็ก
อืม
ก็หายากก็เลย
อืม
คิดว่าไปต่อไม่ได้แล้ว
อืมเพราะว่ามันจะอิงกับฤดูด้วยไหมแตงโมมันจะอิงกับฤดูด้วยเนาะบางฤดูมันก็จะไม่มีใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่าเราดู ไม่มีไม่มีแต่ลูกใหญ่
หรือมีน้อยใช่
มันก็เลยทำไม่ได้ก็เลยคิดเปลี่ยนอีก
อ่ะไปทำอะไรต่อไปทำอะไรต่อทีนี้
ตอนนั้นไปคิดจะทำผ้าเลยครอบครัวของแฟนนั่นแหละเพราะว่าเขาทำผ้ามือสองอยู่แล้วเป็นเถ้าแก่นะเป็นเถ้าแก่ขายส่งแล้วผมจะเป็นขายส่งเลยเนี่ยทำไม่เป็น
อ่าครับ อ่า
ไม่รู้จักผ้ามันเป็นยังไงผ้ามือสองมันมีอะไรบ้างไม่เป็นเลยไม่มีความรู้เลยแต่อยากจะทำอ่ะ
อ่า โอเค อืม
เพราะเห็นความสำเร็จของเขาอ่ะ
เห็นผลลัพธ์ก่อนเราเลยอยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง
เห็นผลลัพธ์ ใช่ใช่
ก็เลยอยากจะทำบ้างแล้วเราทำอะไรกับการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจ
ก้าวแรกเข้าไปในวงการผ้ามือสองนะก็ไปปรึกษาคู่เขย
โอเค
ก็เขาบอกว่าลองไปคัดหัวผ้าไปขายตามตลาดดูก่อนไหมก็เลยตัดสินใจไปคัดหัวผ้าอ่าเป็นเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ตทำงานอะไรเงี้ยไปขายตามตลาดทำไป
เออ อืมโอเค
ประมาณห้าเดือนถึงหกเดือนประมาณนั้นแหละครับไปต่อไม่ได้ทำไม่เป็นเลย
อ่า อ๋อโอเค
คัดผ้าก็ไม่เป็นขายก็ไม่เป็นแต่อยากทำ
คือปกติเนี่ยก็เรียกว่าคู่เขยเนี่ยน่าจะแนะนำเราให้เริ่มทำตั้งแต่เริ่มต้นก่อนก่อนที่จะมาขายส่งถูกปะ
แนะนำ ใช่ครับ
ว่าจะคัดผ้ายังไงจะขายยังไงจะคุยยังไงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ปรากฏว่ารอบแรกก็
เจ๊งทำให้เป็น <laughs> ลงทุนไป เอ่อเกือบแสนอยู่นะก็ตัดสินใจ คิดกับตัวเองว่าต้องไปเรียนเกี่ยวกับผ้ามือสองอะนะ
อ่า
ผมนั่งนึกจะเรียนยังไง
คือผ้ามือสองเนี่ยมันไม่มีคอร์สเรียนถูกปะ
ไม่มี
มันไม่มีเราเลยจะหาที่เรียนก็ลำบากเทคนิคของเราก็คือไปเป็นลูกจ้างเขาก่อน
ใช่มันเป็นความรู้เฉพาะ ใช่
เฮ้ยไอเดียดีอ่ะ
ก็ ก็ไปเป็นลูกจ้างของของคู่เขยนั่นแหละ
อ่าคือเริ่มจากพื้นฐานเลยเริ่มจากลูกจ้างทำงานพื้นฐานอ่าแล้วไงต่อ
ใช่ครับ เข้าไปในตลาดเลยแบกผ้าแขวนราว
เออ
จัดผ้า
เออ
กางเต็นท์ในตลาดทุกอย่างเลยทำงานกลางแดดตัวดำเลยเนี่ย
เออแล้วใช้เวลากี่ปี
ทำงานตรงนั้นสองปีครึ่งเป็นลูกน้องสองปีครึ่ง
ทีนี้มีความรู้ยัง
เริ่มรู้จักแล้ว
อ่า
ราคาประมาณนี้ สภาพงานผ้าประมาณนี้
อ่าเริ่มมีประสบการณ์เพิ่มแล้ว
ลูกค้ามีแบบนี้เราคุยแบบนี้
อ่าโอเค
มีความรู้ในผ้ามือสองแล้วแหละจากนั้นก็ พอรู้สึกว่าตัวเองน่าจะทำธุรกิจของตัวเองได้แล้วก็เลยไปคุยกับกับพี่สะใภ้ก็คู่เขยนะ
อ่า โอเค
ว่าอยากจะลองทำอ่ะพอดีช่วงนั้นแกก็มีร้านไก่มอบอำนาจให้เลยไปบริหารลองดูให้ให้ร้านไปเลย
อืม
จัดการทุกอย่างเลย
อืมอืม
กำไรเอาไปเลย
แต่จากที่ฟังเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยเขาสอนหรือเปล่าคือวันนี้ถ้าเราจะขายส่งผ้าเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากงานพื้นฐานทีละ step และถ้าเกิดวันนี้คุณจะเริ่มขายส่งจริงจังมันก็ต้องมีการบริหารถูกปะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเหมือนเขากำลังสอนเราตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงลองไปบริหารดูซิ
ใช่ประมาณนั้น
ถ้ามันจบหลักสูตรนี้ได้ปั๊บค่อยมาทำขายส่ง
นั่นแหละประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลย
ประมาณนั้นป่ะ แล้วสุดท้ายร้านไก่เป็นไง
ไปไม่ได้
เจ๊งอีก
<laughs> ทำไปสามเดือน
โอเค
ดูแลลูกค้าก็ไม่ได้ลูกค้ามาจะ take care ไม่เป็น
อ่าโอเค โอเค
มีพนักงานสี่คนก็บริหารไม่ได้เละเทะหมดเลย
ฟังดูมันเหมือนง่ายแต่ความเป็นจริงในการบริหารก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะขนาดแบบจริงๆร้านไก่สี่ห้าคนเนี่ยสำหรับลูกน้องก็ถือว่าองค์กรไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่เราได้ประสบการณ์อะไรไหมจากตรงนั้น
ได้ประสบการณ์ตรงที่ว่าเราจะ ทำธุรกิจอะไรทุกงานเราต้องรู้หมดอ่ะ
อ่า
เราต้องทำเป็นถ้าเราแค่อยากทำถ้าเราไม่มีความรู้นะ ทำไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองนี่ตั้งใจจะทำทำธุรกิจนะ
อืม
คิดว่าตัวเองต้องทำได้นะ
อ่า
พอลงมือทำจริงๆไม่ถึงสามเดือนไปต่อไม่ได้เครียดเลยทีนี้
เรียบร้อยเลย
เขาสั่งให้ปิดร้านเพราะว่ายอดไม่ได้เลยแล้วก็ขาดทุนทุกเดือน
อ่าโอเค
ก็เลยหาหาคอร์สเรียนนะนะจำได้ว่าตอนนั้นซื้อคอร์สทางออนไลน์
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ที่เขามีอบรมฟรีก็ไปไปทุกที่เลยประมาณปีหนึ่งอ่ะ
อืม
เข้าเรียนเข้าคอร์สเข้าอบรมเกี่ยวกับธุรกิจมีที่ไหนก็ไปไปทุกที่เลย
คือพูดง่ายๆว่าหลังจากที่เราไม่ประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่
เราเริ่มกลับมามองถึงความรู้
ใช่ครับ
เราก็ไปเริ่มหาคอร์สเรียนการตลาดออนไลน์การทำธุรกิจ
ใช่
อะไรหลายอย่างการบริหารธุรกิจประมาณนี้ถูกปะ
คือพื้นฐานแนวคิด mindset ของการทำธุรกิจผมไม่มีเลยไงแค่อยากจะทำเท่านั้นเอง
อืม นี่เราก็เลยเริ่มไปเรียนรู้
ไปเรียนรู้
แล้วเป็นไงบ้างพอเรียนรู้แล้วปั๊บ
เขาคิดแบบนี้เหรอ
เออเออแล้วไงต่อ
คน ผมไม่เคยคิดแบบนี้เลย
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจอะไรกันต่อ อ่า
หลังจากนั้นก็ไปเจออาจารย์ที่หาดใหญ่ไปเจออาจารย์ตรงนั้นก็รู้สึกว่าอาจารย์สอนดีนะได้
อืม
mindset เกี่ยวกับการทำธุรกิจหลายอย่างเลย
อ่าต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับอดัมเนี่ยเขาไปเจอที่หาดใหญ่เนาะของคอร์ส Google Ads ของกรมส่งเสริมหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยก็มาเรียนที่กรุงเทพอีกรอบนะฮะเป็นคอร์ส
ใช่
All in One ตอนนั้นจำได้แล้วมาเจอ
All in one ใช่ครับ
All in One มากับเพื่อนเขาอ่าโอเคครับหลังจากนั้นเสร็จปั๊บพอเริ่มปรับพื้นฐานในเรื่องของการตลาดออนไลน์เรื่องของการบริหารการจัดการหลายๆอย่างเรียบร้อยแล้วพอเราเรียนรู้ครบทุกอย่างปั๊บเรากลับมาไปทำไงต่อ
ใช่ หลังจากนั้นเรียนเสร็จกลับไปก็ยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าตอนนั้นไม่มีงานตกงานตั้งแต่ปิดร้านไก่ก็ตกงานเลย
อ่า เออใช่เพราะตอนนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีตอนที่เรามาเรียนน่ะอ่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ปิดเป็นช่วงที่โควิดกำลังเข้าพอเราเรียนจบปั๊บ
ใช่ช่วงโควิด กำลังเข้าใช่ครับใช่ก็ปิดประเทศเลย
เออ ประเทศ <laughs> เออใช่ใช่ก็เลยไม่ได้ทำอะไรแล้วตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
หลังจากมาเรียนออลิวันนั้นกลับไป
อ่า
ก็เจอธุรกิจอย่างนึงก็คือเครปทำเครปเห็นเพื่อนเห็นเพื่อนของแฟน
อ่า ขนมเครปอ่า
ใช่เปิดร้านเครปเห็นไปได้อะก็เลยตัดสินใจลงทุนไปตรงนั้น
อ่า
แปดหมื่น
อืม
ก็ทำร้านทำ kiosk ทำอะไรซื้ออุปกรณ์หมดไป
ครบครันเลย
ทำไปเกือบปีในช่วงโควิด
เป็นไงบ้าง
ไปต่อไม่ได้เหมือนกัน
คือตอนนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยแล้วก็เรายังใช้ออนไลน์ไม่เต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
ใช่ ใช่ครับใช่
มันก็เลยทำให้ไปต่ออีกไม่ไหว
ไปต่อไม่ไหว
ท้อไหมอะทำมาหลายธุรกิจแล้วอะ
ไม่รู้จะพูดยังไงท้อแบบ ไม่ไม่กล้าจะออกออกเจอคนอ่ะ
เออ โอ้โหแบบเก็บตัวเริ่มเก็บตัว
เริ่มเก็บตัวเลย
เริ่มแบบเขาเรียกเหมือนกำลังใจก็หมดด้วยเนาะ
คือเขามองว่าคนผมเนี่ยเขามองว่าผมเนี่ยไม่มีน้ำยา
ถึงขั้นเห็นบอกว่านอนไม่หลับเลยทีเดียว
คือ พอว่างงานเนี่ยนะภาระก็เยอะ
อ่า
ลูกตอนนั้น คลอดลูกคนที่สองงานทำก็ไม่มี
อ่าเข้าใจ
จะขอจะขอเงินของแม่ยายของพี่ก็ไม่กล้า
ของครอบครัวมันก็ดูรู้สึกว่ามัน
ไม่กล้า
มันไม่ใช่เราอ่าใช่เข้าใจฮะเข้าใจเข้าใจเข้าใจความเป็นหัวหน้าครอบครัว
อายอายอ่ะจะขอ พอรู้สึกระหว่างที่ท้อนะไม่มีงานทำก็เห็นโพสต์ใน ใน Facebook ร้านผ้ามือสอง
อ่า
เขาโพสโพสหาผู้จัดการร้านกลับไปคุยกับแฟนนะเพราะว่าเราก็มีประสบการณ์ทางผ้ามือสองมาสองปีกว่าแล้วว่าบริหารจัดการได้นะรู้จักผ้ารู้จักการคัดเกรดรู้จักการเข้าหาลูกค้าการดูแลลูกค้าเกี่ยวกับผ้ามือสองก็เลยตัดสินใจสมัครหลังจากนั้นก็ไปสัมภาษณ์งานก็สัมภาษณ์เสร็จเห็นว่าผมเนี่ยทำได้
อ่า อืม
เขาให้โอกาส
อืม
เป็นผู้จัดการตรงนั้นหลังจากที่ไปสัมภาษณ์เขาก็ไปหาข้อมูลว่าผมเนี่ยมีความซื่อสัตย์ไหมมีการคดโกงไหม
อ่า
อะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับที่ผมทำงานที่ผ่านๆมา
โอเคก็คือพูดง่ายๆว่าเขาดูเขาดูด้วยว่าเฮ้ยการทำธุรกิจแบบผ้าเนี่ยมันต้องอาศัยความซื่อสัตย์สูงจริงๆไม่ใช่ทุกธุรกิจนะในการอาศัยความซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นเหมือนเขาก็ดูว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบไหนก่อน
เขา
แล้วก็ปรากฏว่า
ใช่ใช่ เขาก็โทรมาว่าเขาเช็คประวัติแล้วนะผ่าน
ครับ โอ้โหชื่อวันด้วย
ใช่เขาพูดพูดแล้วงั้นเลยทางโทรศัพท์เช็คประวัติแล้วนะผ่าน
โอเคก็เลยรับเราอ่ารับเรา อ่าแล้วไงต่อ
เดี๋ยวประมาณสามเดือนเจอกันนะเปิดร้าน
โอเคแล้วไงต่อ
<laughs> หลังจากนั้นอะจากที่ผมนอนไม่หลับนะ นอนแบบดีขึ้น
ก็ดีขึ้นเหมือนมีรายได้มาอุดหนุนครอบครัวมากขึ้น
มีความมีความหวังขึ้นมา
อ่าโอเค
มีความหวังเหมือนกับมีเวทีให้เราได้ได้ได้ทำอีกทีหนึ่งอ่ะ
อ่าโอเคทีนี้กลับไปอีกเรื่องหนึ่งตอนที่เรารู้สึกแย่ อะไรที่เป็นกำลังใจ อะไรที่เป็นกำลังใจให้กับเราในการฮึดสู้อ่ะ
ด้วยความ ดื้อรั้นของผมแล้วไม่ยอมให้เขามองว่าผมเนี่ยเหยียบขี้ไก่ไม่พอทำอะไรก็ไม่
อ่า อ่า โอเค
ไม่จบสักอย่างนี่ไม่ยอมไม่ยอม
โอเคเหมือนเอาคำดูถูกมาเป็นกำลังใจให้ตัวเองไปต่อเหมือนเป็นจุดกำเนิดที่ทำให้เราฮึดสู้ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ใช่มันกับจะพิสูจน์ตัวเองให้เขาเห็นว่าผมก็ทำได้นะ
อ่าอ่าโอเคแล้วหลังจากนั้นเสร็จมาเข้าสู่วงการผ้าจริงๆที่เราทำณปัจจุบันเนี่ย ได้อย่างไร
ก็หลังจากที่ผมได้เป็นผู้จัดการร้านนั่นแหละก็ได้ได้โอกาสได้ ได้สัมผัส แบบจริงๆเปิดของคัดของวันหนึ่งนี่ประมาณเป็นตันอ่ะก็คือกระสอบหนึ่งร้อยโลสิบลูกขั้นต่ำอ่ะผมคัด
อืม โอ้คือได้ลุยกับมันจริงๆจังๆแสดงว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยยังไงเราก็ต้องรู้ความรู้เป็นเรื่องสำคัญต้องรู้จริงในสิ่งนั้น
เพื่อ ใช่ ใช่ใช่ หลังจากนั้นทำไปประมาณสามเดือนก็พี่สะใภ้กับคู่เขยก็มา มาคุยว่าจะลองเดิน statement ไหมเห็น
อ่า
เห็นมีแววในในในด้านผ้ามือสองแล้วเนี่ย
อ่า
เพราะว่าเขาไปดูผลงานที่ผมบริหารร้านเนี่ย
อ่า
ทำได้
เออโอเค
เห็นว่าทำได้ตอนนั้นก็ตัดสินใจเลยว่าเอาโอกาสมาอีกรอบหนึ่งให้เราได้ได้เดิน
อ่า
statement เพื่อได้กู้ธนาคารตอนที่เราจะเปิดธุรกิจเองจริงๆเนี่ย
รีบคว้าเลย
ขวาเลย
เออขอไปเลยอ่าโอเคแล้วไงต่อ
เสร็จปั๊บก็ขึ้นธนาคารเลย
โอเค
ไปเดินเรื่องการขอเงินทุน
อ่า
พอได้เงินกู้มาเนี่ย
อ่า
ผมก็ไปที่บ้านของพี่สะใภ้จะทำผ้ามือสองขายส่งของตัวเองนะ
โอเค แล้วเขาว่าไงฮะ
ก็ว่า อ่ะเริ่มกันเลย
โอเคนั่นคือจุดกำเนิดของธุรกิจที่เราทำณปัจจุบันนะฮะแล้วก็อะไรที่มันทำแล้วล้มเหลวไม่สำเร็จก็เก็บมาเป็นประสบการณ์เพื่อที่จะมาต่อยอดทีนี้พอมาถึงจุดนี้ครับพอพูดถึงธุรกิจเรื่องผ้ามือสองนี่ก็ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งแล้วถูกปะจากประสบการณ์ที่ทำมาหลายปี
เอ่อ ประสบการณ์ ก็ ปรึกษากันได้
อ่าโอเคจากธุรกิจที่เราทำจนเสื้อผ้ามือสองประมาณระยะเวลาก็น่าจะสักพักหนึ่งแล้ว ปัจจุบันเนี่ยยอดขายต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
เจ็ดหลักแล้วนะ
จะหลักแล้วเหรอ
ใช่
กำไรก็น่าจะพอสมควรเหมือนกัน
กำไรก็พอสมควรอยู่
แล้วปัจจุบันนี้เครียดอีกไหม
ไม่มีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม
รู้สึกว่าสำเร็จแล้วแล้วระดับหนึ่งจากที่ผมไม่มีอะไรเลย
อ่า โอเคแล้วตอนที่เราเริ่มต้นทำทีแรกครับตอนที่เราเริ่มที่จะจับในรูปของเสื้อผ้าที่ทราบมาคือเราใช้รูปแบบการตลาดออนไลน์ด้วย
ใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างได้ใช้ประมาณไหนฮะ
ย้อนไปที่ตอนมาเรียน All in One กับอาจารย์เนาะ
อ่า
อาจารย์ได้ได้สอนตั้งแต่ mindset ของคนที่จะทำธุรกิจต้องวางระบบความคิดยังไงแล้วก็
อ่าฮะ อ่า
ใช้การตลาดออนไลน์ในการนำเสนอธุรกิจของเราเนี่ยให้คน
อ่า อ่า
ได้รับรู้ได้กว้างขึ้นเนี่ยก็ สร้างเพจขึ้นมาทำคอนเทนต์ตามรูปแบบแนวคิดที่อาจารย์ให้นะจากที่คนที่เริ่มเพิ่งเริ่มนะคือคนรู้จักเร็วมากลูกค้าแบบมาทั่วประเทศเลยได้สั่งผ้าโทรมาปรึกษาบ้างว่าจะเปิดขายยังไงคนทั้งคนที่จะเริ่มเข้ามาในวงการผ้ามือสอง
อ่า อ่า
ทั้งคนที่ ทำผ้ามือสองอยู่แล้วแต่จะติดต่อเพื่อซื้อกระสอบไปเปิดขาย
เราเริ่มเป็นกูรูแล้วเริ่มเป็นกูรูแล้วอ่าโอเค
ส่วนใหญ่จะมาปรึกษามากกว่าก่อนที่จะเริ่มทำประมาณสองเดือนนะสองเดือนผมโทรหาอาจารย์นะ
อ่า
โทรโทรหาว่านี่กำลังวางแผนว่าจะเปิดของตัวเอง
อ่าจำได้ช่วงนั้นโทรมาใช่
เออ ก็ตอนนั้นก็โทรหาอาจารย์ก่อนที่จะเริ่มทำธุรกิจประมาณสองเดือน
อ่า
อ่าโทรปรึกษาอาจารย์ว่าเนี่ย อีกสองเดือนถึงสามเดือนข้างหน้าเนี่ยจะเริ่มเปิด ผ้า ธุรกิจผ้ามือสองแล้วนะอาจารย์ก็ให้ ให้หลักการมาว่าทำธุรกิจก็ต้องเริ่มพยายามทำคนเดียวทำเองก่อนไม่ต้องมีลูกน้องเยอะ
อ่า อ่า
เซฟต้นทุนให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้
ใช่
พอเราได้ทำได้สักระยะหนึ่งค่อยขยายหาคนเพิ่มเพื่อยอดขายเราจะได้เพิ่มขึ้น
อืม แล้วเป็นงั้นไหม
ขึ้นมาแบบนิ่งมากเลย
อ่าแล้วเราจะไม่ต้องเสียเงินทุนเยอะแล้วเราไม่ต้องยอมรับความเสี่ยงหลังจากนั้นเสร็จปั๊บเนี่ยณปัจจุบันนี้ยอดขายเราเป็นที่น่าพอใจหรือยังหรือทำอะไรต่อ
ใช่ พอใจพอใจแต่ว่าอยากให้มันโตกว่านี้นะ
อ่า
แล้วก็เลยมาหาอาจารย์
โอเคนะครับก็มาถึงปัจจุบันนี้ก็ธุรกิจก็ไปได้ด้วยดีเนาะถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งใช่ไหมครับอนาคตเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างก็ดีขึ้นแล้วนะฮะผู้คนก็เริ่มจับจ่ายมากขึ้นเรามีเป้าหมายไหมอนาคตว่าอยากจะได้ยอดเป็นอย่างไรบ้าง
มันต้องอ่าอย่างน้อยสักแปดหลักนะ
อ่าโอเคเพราะอย่าลืมเหมือนที่อาจารย์เคยแนะนำถ้าเกิดว่าเราอยากได้ยอดมากขึ้นหรือขยับยอดมากขึ้นมันจะต้องมีแผนรองรับถูกไหมไม่ใช่ว่าทำเหมือนเดิมแล้วยอดมันจะมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราอาจต้องทำในรูปแบบของการทำการตลาดและการขายมากขึ้นสุดท้ายอยากจะให้อดัมฝากอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจ
ก็คือธุรกิจเนี่ยถ้าไม่มีความรู้เนี่ย ยากนะกว่าจะสำจะสำเร็จมันยากนิดนึงคนที่สำเร็จในธุรกิจเนี่ยคือเขามีระบบบริหารจัดการความรู้ต่างๆหลายๆศาสตร์มาประกอบเป็นธุรกิจที่สำเร็จได้
อ่า อ่า
แค่อยากจะทำเนี่ยมันมันทำไม่ได้มันต้องเรียนมันต้องเรียน
อ่าพูดง่ายๆว่าความรู้อยู่คู่กับความสำเร็จเสมอไม่มีธุรกิจไหนที่สำเร็จได้โดยที่ไม่มีความรู้เพราะอดัมก็ผ่านเรื่องนี้มาแล้วถูกไหมฮะและอีกอย่างนะคุณผู้ชมที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือการที่เราดูถูกตัวเองว่าทำไม่ได้ ทำไม่เป็นหรือเอาแบบคำดูถูกมาทำร้ายตัวเองก็อาจจะทำให้ดูแย่ขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมั่นใจนะฮะไม่ใช่ในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับให้เริ่มต้นจากการที่เรามั่นใจตัวเองก่อนว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ทำได้ครับแล้วค่อยหาวิธีการต่างๆเพื่อตอบโจทย์ในสิ่งที่เราอยากจะทำแล้ววันหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนก็จะเป็นเหมือนอดัม นะครับเหมือนอดัมแล้วก็เป็นเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จขึ้นขึ้นไปในชีวิตของตัวเองนะครับจริงๆไม่ใช่เพื่อใครสิ่งที่อดัมทำก็คือเพื่อครอบครัว ลูกเขาครอบครัวเขาภรรยาเขานะฮะเมื่อเราสำเร็จหนึ่งคนคนในครอบครัวก็จะสบายขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่เราล้มเหลวในวันนี้ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพียงแค่คุณอย่าล้มเลิกนะฮะอดัมเองก็ผ่านมาหลายธุรกิจมากจากที่ฟังดูนี่ก็อาจจะยังไม่หมดด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นหลายๆธุรกิจที่เกิดขึ้นนะครับมันเสริมสร้างทั้งประสบการณ์และความรู้จากความล้มเหลวและมาต่อยอดให้ความสำเร็จเพียงแค่คุณอย่าหยุดครับสำหรับวันนี้เนาะก็ต้องอยากให้อดัมฝากเพจและช่องทางการติดต่อครับถ้าเกิดใครสนใจ
ใช่
ในเสื้อผ้ามือสองหรือขอคำปรึกษาอ่ะฝากคุณผู้ชมเลย
ครับสำหรับใครที่ สนใจผ้ามือสองอยู่ตอนนี้หรือจะคิดจะเริ่มทำผ้ามือสองนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจ เค เอส ทู Hand โกดังผ้ามือสองปัตตานี เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สี่ สาม สอง โทรมาปรึกษากันได้ครับ
โอเคก็ผมเชื่อว่าสำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์กับพวกเราไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองล้มเหลวสำหรับใครที่ว่าตัวเองถูกดูถูกมาตลอดนะครับผมเชื่อทุกคนสำเร็จได้แล้วก็ประสบการณ์ของอดัมที่ผ่านมาจนมาถึงตอนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ผมว่าอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนที่อยากจะเพิ่มเติม พลังให้กับตัวเองในการที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณอดัมมากๆนะครับที่แวะเวียนกันมาเจออาจารย์ที่กรุงเทพด้วยแล้วก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ได้มาอัดคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณด้วยครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ก็คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอใครเดี๋ยวเรามาเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับและที่สำคัญไปกว่านั้นครับขอขอบคุณสถานที่ครับ The Rabbit Grove ด้วยกับอาหารอร่อยๆเหล่านี้นะฮะที่อำนวยความสะดวกให้เราได้ถ่ายทำในคลิปนี้นะครับ